ເພິ່ນກຳລັງແປງລົດເດ້ ເພິ່ນອອກລົດໃໝ່. ສ່ອງເບິ່ງເດ້. ມາແນ່ປານ ປານ ປານ ຈະສ່ອງມາແນ່.
ຍັງໃສ່ຮອດປານຢາງ
ນອນ ນອນ ນອນອີກບາດໜຶ່ງ.
ລອຍອອກມາແມ່
ລອຍມາປານ. ນອນເລີຍ ລອຍເລີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ໄປພຸ້ນ. ໂອ້ມາ ໂອ້ມາ ເຕນະ.
ຕາກ້ອງທຸກຄົນຂະໜາດ.
ກ່ອນມາ ກ່ອນມາ ນອນ ນອນເລີຍ ນອນເລີຍ ນອນເລີຍ. ໂອ້ ຄັກດີຂະໜາດນີ້.
ເພາະວ່າຊິຫັນຂຶ້ນເລີຍ.
ອັນນີ້ເພິ່ນຊິປ່ຽນລົດໄດ໋.
ວ່າທີ່ຊິແວ່ ຈອດເບິ່ງຄັກ.
ແລ້ວກໍປາກເປົ່າ
ທຳໄມທ້າວຄອນ?
ໄປແລ້ວ.
ເອົານ້ຳມາກິນນະນາງ.
ຄຸມໃຫ້ເຕັງເລີຍນະ.
ໂອ້ໂຫ ໃສ່ກະແລັດກໍຈະບໍ່ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ.
ໄດ້.
ຮະ?
ມັນບໍ່ໄດ້ເທ ໃສ່ກະແລັດຄືກັນ.
ໄວໆແນ່ ໄວໆ
ໃສ່ແປງໃຫ້ດີກວ່າ.
ບໍ່ແປງກັນຢ່າມັນ
ຊ່າງ ຊ່າງ ທ້າວຄອນສັ່ງນຳບາດໜຶ່ງ.
ໄວໆ ມັນດ່ວນແລ້ວນີ້ ສາວແຂ້ງຂານີ້.
ເອີ.
ລົດໄປລົດ.
ເຮັດຫຍັງຊິເຈົ້າ?
ຢຸດ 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 ມາແມ່ເຖົ້ານະ ທ້າວຄອນ. ຈູບຕິດລົດໃນບ້ານບາດໜຶ່ງ. ຢຸດ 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 ຈູບ.
ໂອ້ ຈູບແລ້ວ.
ໂອ້ ເສຍດາຍເດ້.
ປານຄືມາເອົາເບິດສອງອັນ 19 ກັບ 20.
ມື້ນີ້ຖືວ່າບ່າວປານເພິ່ນແປງລົດ ກັບບ່າວປິງ ກັບທ້າວຄອນ ທັງ FC ອະ.
ເຈື່ອນ ເຈື່ອນ.
ໂຕ ຄືມາຍິ້ມງາມແທ້ນັ້ນ. ງາມຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ. ຊ່າງໃຫຍ່ເດ້ ໄປແປງລົດໄດ້ດຽວນີ້.
ຕອນນີ້ເດ້
ອັນນີ້ກໍໄປນຳກັນເດ້ວະ.
ໄປເນາະ.
ຖືວ່າຊ່າງນີ້ຖືວ່າຊ່າງລະດັບສີ່ຕີນດີທີ່ສຸດຖືວ່າ.
ແນມກ້ອງໜ່ອຍຕິເຖົ້າ.
ແນມກ້ອງໜ່ອຍເຖົ້າ. ເອົາເວີຍ
ເຕັ້ນອີກ ເຕັ້ນ ມາ ມາ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
ເລີຍໄດ້ຖ່າຍຕີນໃໝ່.
ຖ່າຍເດີ FC ເດີ.
มา FC เฮาได้นี่ เต็มอยู่ FC คือกันนี่ก็ได้ มาฮอดแล้วถือว่า
ไปอัดนะ
ปานมาฮอดแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ยกำลังแปลงรถ
หันตัวนี้นี่
ได้น็อตตัวนี้
หันได้นี่กำลังกะเกียมน็อต
น็อตยัง
น็อต19
เอ้าก็ยืมบล็อก19ของพ่อพรเด้
บล็อก19ก็เอามาเลย
มีคันโต
อ้าว
เอ้าก็มีนะของเราตัวยาวน่ะ
มีบ่เท่า
มีคันต่อตัวนี้
เบิ่ง
ก้นตัวนี้
คันมันเจ้านกเจ้านก
ตัวนี้ของเฮาตัวนี้ตัวนี้ของเจ้าสองอัน
ถ้ามีบ่คัน
นี่กำลังเลือกกระแจ
ตัวนึงเป็นหัวก้น
บล็อกตัวนั้นบล็อกตัวนี้เคาะลงเบิ่งมันเข้าหรือบ่
รถเพพี่น้อง ที่แตก
รถไฟเนาะแตกนี่เนาะ
รถเบาปานเนาะ
โอ้รถเบาปาน
รถนักเลงใบแสนพี่น้อง
เลงใบแสน
ตีแตก
แตกทั้งนอกทั้งในแตกนี่
แตกหมดทั้งนอกทั้งใน
แตกทั้งนอกทั้งในโอ้
บ่โอ้โห
ทีนี้เพิ่นกำลังขึ้นไปห้องแอร์ ส่องหากระแจเดี๋ยวนี้มีคลิกความได้ มีกระลิกเนาะ ถือว่าเดี๋ยวนี้บ่าวป้านน่ะก็ยิ้มตลอดเราว่ะ
ยิ้มเหรอ
ขอยิ้มก่อนมื้อนี้เพิ่นว่าขอมือกับเปื้อนแน่
ถ่ายเอาแน่ FC
โอ้สุดยอดเลยเนาะแจ้งกันเนาะ เอายกโป้ในบันหนึ่งบ่าวป้าน
ใช่แล้วพี่เอ้ย
ยกโป้บันหนึ่งหยุดโป้อีกบันหนึ่งยิ้มพร้อม พอเบิด
ถ่ายไปได้ไหม ต้องก็รีวิวของทำโรงเรียนมียังแนวโรงเรียน
นะโรงเรียนนี่บอกโอ้ครบเลย
สร้างนี่คือว่าบ่ได้เงินบ่ปานเนาะสร้าง ว่าเป็นหยังเราเฮ็ดเองเบิด
เอาแม่หันนะแม่
นี่เอาใหม่นี่ ไม่นี่สะดาเอากล่องกินใช่วันนี้
นั่นเนาะมา
ใส่กับสะดุ้ง
เอาเนี่ยเราปานกองกุนแล้วเจ้ามือเนี่ยก้อยเด้อ
เอาทางนี้เข้าทบเอาทางนั้นทบ
เออ
มันง่ายกว่าทบเขา
ใช้แปบ
มันหูอันนั้นนะ
เอาแป๊บมันงัดลงบาทนี่
มีเลย
เอาก็มีจุรถพูดแล้วลงมาตัว
คือบ่เอามา
คือเรียกว่าหมูมีแล้วเนาะ
ใช้บ่เอาเท่าละอัน โอ้โห
เพลง เพลงยังก็เพลงก็
ถ่ายไปให้บ่าวนาวินเบิ่งได้นี่นะ งาม
ซึ่งตัวมีตาจะหัวขวัญฟังเพลงหัว
เขากล้องให้งามแล้วจ้ะเนาะ โอ้
หัวเพลงจะมาตลก เพลงผู้เฒ่า
อ้าวนี่มัน
มันบ่คือ
เขาฟังเพลง
เห็นบ่
อาจารย์เนี่ยนะอาจารย์ใหญ่เลย
น้องคือคุยไป
FC เราก็หลายเด้ออาจารย์นี่เลย
อาจารย์ FC
FC เข้าคำใหญ่เรานี่โอ้ยบ่มีไผเทียบเลยนี่
สุดยอดเลยเถอะ
เจ้าของคลิปอัน
ตั้งเลยเถอะ
15,000 วิวได้นี่นะ
แม่นแม่น
ตั้งเรียกมัน
ตัวจริงเลยนี่นะ
ตั้งอันนั้นขึ้นเทิง
นั่งนั่งมานี่นั่ง มาดูจอยืนนะ
ทุกคนหน้าลงก่อน ค่อยคมลงมันก็กดลง
โอ้ยไอเนี่ยมันอยู่ในป่า เออ
การเมื่อยเมื่อยบ่ปาน
มันก็เหมือน
ห้องน้ำ
คนเป็นปกติ
ไหวไหม
บ้าน บ้านเว้ยว่าเอานะ
นี่ก็มีพวกหน้าให้
แม่นความโอ้ย มันเข้าแล้วป๊อบไปใส่
แล้วมันก็เลยเอาบล็อกสเวตอีกแล้วมา
ฮะ
บล็อก24มันก็ใส่บ่ได้เลย
โอ้บอก21 21มึงก็เอาตัวนี้หันตัวของกูน่ะ
ได้ป่ะบักนี่ฮะ
บอกอันนี้
บ่
ฮะ
คิดภาพได้ป่ะบักนี่
ได้อะไร เออบ่นี่ก็ ตีนเหยียบเลยนะ
ก็ ตอนนั้นโอ้ยเสียแม่บักน้ำพอเนี่ย
แม่บักหน้าเป็นซักท้องเอามาจากซะ
เจ้า
ฮะ
จักดิ
บ่ มีที่รถใส่แล้ว
เขาก็บ่มีกัน
หมดแล้วเฮาที่เถิงมันดูหัวนี่ถึงนั่นใส่นี่ก็แล่นมือนี่หัวอีกจึงเรียกใส่
เออ ก็แล้วมันแก่แต่หินหลาย แก่ทรายเนี่ย
เต็มรถ
อันนี้ก็ได้ออกทิ่มแล้วเนี่ยมันจะตุบแล้วเนี่ย
หินจนล้นรถ
ได้
ตุบข้างในบ่
ข้างในนะ
ตุบบ่
ตุบแล้ว
โอ้ธรรมดาลายยังงามอยู่เนาะ
ตุบแล้วเราห้องหน้าห้องหลังหมดเลยตุบแห้งบอกดูแห้ง กูจอดแล้วกูเบือกจอดนะ
ปะปันจะซื้อมาเท่าไรปะปันนี่ แพงบ่จะซื้อนี่ นี่นะ
ยางบักปิง
ปิ๊งบ่เออ
แต่ว่า
ราคา150,000
ไปแค่นั้น
มือสองไหม
คือว่าขาดอยู่นี่
ยังบ่ได้ใส่เลย
ถ้าเป็นผู้สาวก็ว่าขาดได้กันนี่เนาะ
ไล่สดเลยเป็นไดว่าเบิ่ง